มื้อนี้นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาตามแนวทางของแม่เพิ่นนะคะแม่เพิ่นงวดที่ผ่านมาห้าศูนย์มาตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ เขียนเลขสองโตไปเสี่ยงฝันว่าได้ขนเข่าเต็มเลยนะคะ แล้วก็ฝันว่าปู่บุญมีมารดน้ำมนต์ให้นะคะ แล้วก็ฝันว่าผู้ชายมาบอกเลขสองโตหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยค่ะ แม่เพิ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนั้นนนทิยามาตามแม่เพิ่น
อา จ้ะ
เอ่อแม่เพิ่นบ่ทันฝัน
บ่ทันฝัน
พ่อโจ้ฝัน
อืม
พ่อโจ้ฝันว่าขับรถเก๋งคันนี้ ไปเบิ่งหลาน ตึกแฮมันบ่
ตึกแห
นะคะ ทะเบียนรถมันเป็น สามหก
สามหกศูนย์สาม
ศูนย์สาม เอฟ ซี เพิ่นบัดไปซื้อประเทศลาวเพิ่นถูกศูนย์สามเพิ่นเลยฝากมาให้แม่เพิ่น
อืม จ้ะ
คุณนวลณภาฝากมาให้แม่เพิ่นสามร้อยถึงมือแล้วนะคะ
จ้า ขอบคุณมากค่ะ
เพิ่นโชคดีลาวเพิ่นก็บอกว่า
จ้ะ
จ้างใดเพิ่นก็รอไทยคือเก่าที่เอฟ
อืม
ซี ฝากมาให้ตอนนั้นมันเป็นเลขไทยหายไปแล้วเด้อค่ะนะคะคุณชวนพิษกับคุณพ่อแดงนะคะ
จ้ะ
เป็นเงินห้าร้อยมอบไปรอบแรกแล้ว อันนี้
จ้ะ
อันนี้เลขลาวให้ไปแล้ว
จ้ะ
ฝันดีพ่อวะนี่
อือเราก็เอาเลขไทยตั่วบัดทีนี้
บ่ค่ะ เอาเลขไทยบ่
เราก็เอาเลขไทยตั่ว บัด <laughs> เลขลาวเราบ่
ได้ยินว่าโทรหาหนูบ่แม่หาเบอร์โทรบ่เจอ
อาโทรหามื้อเช้าหาเบอร์โทรแม่นนทิยาบ่พ้อจักว่า จักว่าเขียนไว้ไส บัดเมมก็เมมบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็นเนาะ แต่ว่าโทรมาได้แล้วล่ะบัดนี้ สิให้เด็กน้อยเมมไว้ให้
บ่รู้ตื่นเช้ามามีแต่คิด บอกให้น้องนุ่นป้าอาบน้ำแต่งตัวคิดมีแต่อยากมาหาแม่เพิ่นบ่รู้ว่า
อา
เอ่อ เขาเอิ้นหยังฮะบวงสมพลกันหรือเปล่าคิดเห็นแต่หน้าแม่เพิ่นนะคือคือมีลางสังหรณ์ว่ารู้ว่าเพิ่นฝันได้จังซี่นะหนูบ่คักใจหนูเลยโทรถามนั่นน่ะแม่เพิ่นฝันไปนะ
อยากมาอำลำ ๆ ๆแต่ อา ฝันแล้ว
อืม
แต่ว่าฝันเห็นปู่บุญมีเดะบัดทีนี้
นั่นนั่นนั่นแม่แม่สวดมนต์หาปู่บ่
มื้อวันพระนั่นล่ะ ก็จุดธูปหาพี่ชายล่ะ แต่ว่ามันมาบ่ได้ว่ะ
มาบ่ได้
มื้อวันพระ
ปู่มาแทนบ่คะ
ปู่มาแทนเดะบัดทีนี้
แม่ น
อือ
ก็บ่แม่นปู่บุญมีนี่บอกมาบอกงวดนั้นที่เก้าสองน่ะ
แม่นนี่ล่ะปู่บุญมีแม่น แม่น เก้าสอง
หางเดียวก็คือปู่บุญมีแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่พี่ชายบอกเนาะห้าศูนย์เนาะ
แม่น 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 แม่น
อ่าปู่บุญมี
ปู่บุญมีมาเลยบัดทีนี้
ปู่บุญมีตายอายุจักปี
ฮ้วย อย่าไปถามตัวนั้นเถาะ มันจื่อบ่ได้ เอาตัวเพิ่นบอกเราจังจังนี่ล่ะ
ปู่บุญมีมาว่าจั่งใดแม่
ปู่บุญมี อั่น บ่ มันสิมีผู้หนึ่งว่า ว่าเขาเจ้าปลูกบักเงาะอยู่สวนให้ไปชมว่าจั่งซี้ล่ะ
จ้า
ให้ไปชมสวนบักเงาะ
จ้า
แต่ว่าย่างเข้าไปนั่นว่ากิโลเดียวก็ฮอดป่าบักเงาะ
จ้า
ย่างเข้าไปกิโลเดียวเด้อ จำไว้เด้อ เพิ่นว่ากิโลเดียวเด้อ ฮอด ฮอดป่าบักเงาะ บัดเข้าไปแล้วมันเป็นศาลา เป็นศาลาคือเป็นอยู่วัดป่าคือเป็นหยังนี่ล่ะ
จ้า จ้า
บัดทีนี้เสียงพระเทศน์ว่อนว่อนว่อนอยู่ เว้ามาแล้วขนคิงล
อุ
ก พู้นน่ะ เห็นบ่
ื ม ขนหัวก็ลุก
เสียงเทศน์ เสียงเทศน์อยู่ว่อนว่อนอยู่มื้อใดจนคิงเรา
อื
สวงซาบลาบเลยนะ
ม คืออยู่ในวัดนี่บ่แม่เอาฝันเป็นเรื่องเป็นราวแท้
แม่น แม่นฝันโดนปานนั้นล่ะ
จุดธูปหาเพิ่นแล้วฝันเลย
จุดธูปหา แต่ว่าจุดธูปหาพี่ชายแต่ว่าเป็นพระมา
พระปู่บุญมีมาแทน
เลาเทศน์เลาสิเทศน์ว่อนว่อนอยู่เอ้า เสียงพระเทศน์องค์นี้คือเสียงหลวงปู่บุญมีแท้เราว่าจั่งซี้
ค่ะ
คือเสียงหลวงปู่บุญมีแท้ เข้าไปแม่นอีหลี
อืม
เลาเทศน์ว่อนว่อนอยู่เอ้าปู่คือมาอยู่จั่งซี้พะนะว่า
คือขนาดหนูบ่เคยรู้จักเพิ่นหนูก็ขนหัวลุก
จั่งซั้นแหล้ว
อืม
เทศน์ว่อนว่อนอยู่เอ้าก็เสียงเสียงเทศน์เลาสิเสียงใหญ่แม่นบ่
จ้ะ
เทศน์เสียงว่อนว่อนว่อนเอ้าเสียงคือหลวงปู่บุญมีแท้เสียง
จ้ะ
เราก็เลยเข้าไป
จ้ะ
เข้าไปเห็นยายบุญศรีไทบ้านเรานี่ล่ะก็ตายแล้วอยู่อยู่ศาลานำเพิ่นนั่น
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่ายายนั่นก็ตายแล้ว
ปู่ก็ตาปู่ก็ปู่ก็ตายคือกัน
แม่น บัดทีนี้เราเลยว่าเอ้าคือจั่งมาอยู่จั่งซี้ศาลาสร้างบ่ทันแล้วเดะหนูพะนะว่าเพิ่นสิเอิ้นแม่เพิ่นสิเอิ้นแต่หนูเพิ่นหนูเพิ่นนะ
ค่ะ จ้ะ ๆ
สร้างบ่ทันแล้วเดะหนูเพิ่นพะนะว่าเอ้า
จ้ะ
จั่งใดคือมาอยู่จั่งซี้ล่ะปู่พะนะเอ้าปู่มาอยู่จั่งซี้ล่ะพะนะบัดทีนี้ยืนคุยกัน
อืม เว้าคือคนบ่ทันตาย
แม่นเลาเลยว่าเดี๋ยวเด้ออย่าฟ้าวไป เดี๋ยวปู่สิไปเอาน้ำมนต์มารดหัวให้เลาว่า
อืม ฝันดี เพิ่นก็นุ่งเหลืองห่มเหลืองเฮ็ดคือพระปกติทุกอย่าง
แม่น แม่ก็เลยนั่งลงเลยยกมือก้มหัวลงจั่งซี้เลาเลยเอาน้ำมนต์นั่นฉีดเป็นคือท่อประปานี่ล่ะฉีดใส่
<chuckles>
จนว่าหนาวแหม
รด อืม ฝันดี ฝันดีแม่
ฝันดีบ่จั่งซั้น
ฝันดี ฝันว่าได้รดน้ำมนต์นี่สุด
เลารดน้ำมนต์ให้
เป็นสิริมงคลกับตัวเองเลยฝันดี
ก็เลยว่านั่งลงหนูเพิ่นแม่ก็นั่งลงเลยยกมือขึ้นงบก้มหัวลงจั่งซี้อธิษฐานเอาอยากได้หยังพะนะเราก็เลยอธิษฐานเอาก็ขอว่าให้มีโชคมีลาภอิหยังเราก็อธิษฐานไปนั่นนะ
อืม จ้ะ
บัดทีนี้เลาเลยว่านั่นของปู่อยู่ในกล่องนั่นเพิ่นว่า
จ้า
ของปู่อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมเลาว่าเรียกเอาอยากได้อันใดเลาว่า
อืม
เราก็เลยเรียกเอาเรียกเอาแล้วอันประดับปลัดขิกเลาเลาสิมักเฮ็ดจั่งซี้นะเราเลยว่าโอ๊ยอันจั่งซี้บ่เอาดอก ว่าจั่งซี้เราก็เลยจับออกเราเลยเอาแต่พระบัดทีนี้มียายยายทานี่ล่ะแต่กี้ก็เคยไปวัดนำกันเลาเลยว่ากูอยากได้นำมึงนั่นแหมพระพะนะก็เลยว่าบ่เพิ่นให้ข้อยแล้วข้อยสิเอาข้อยบ่ให้เจ้าเจ้าไปเรียกเอาอันใหม่เราว่าจั่งซี้
อื ม จ้า
เลายายนั่นเลยเครียดย่างหนีเลยย่างหนีสองตัว
อืม ไปเลือกเอาพระเอาอันนี้มีฮอดเลขติอยู่ในหั้น
แม่น บ่บ่บ่มีผู้บ่มีเลขแต่ว่ามีผู้หนึ่งบอกสิแม่นพระบอกบ่ได้แม่ว่า
เพิ่นให้ผู้อื่นบอกแทน
แม่น
คนนั้นตายไป คนที่บอกเลข
บ่บ่บ่ทันตาย
จ้ะ
บอกเพิ่นบอกบอกให้บอกเรานั่นล่ะ
บอกให้ผู้นั้นมาบอกเลขแม่
แม่นแม่น ซื้อเอาโลดงวดนี้
โตได้ละแม่
สองสี่ เลขบ่คือบ้านเขาดอก
หันตัวดี
หนึ่ง หนึ่งสองสี่
บอกสามโต
แม่น
หันตัวดีมันบ่ได้อันนะคันไปคือบ้านเขามันก็อันมันก็ซื้อบ่ได้ตัว
ฮะ แม่ก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
คันมันบ่คือเขาตัวมันซื้อง่าย
มื้อวันพระ หนึ่งสองสี่โอ๊ย ได้เลขงามแม่นเสียงผู้ชายบอก
ผู้ชายมันบ่บอก ปู่ปู่บุญมีนี่ตายแล้วบอกให้ผู้ชายคนนั้นมาบอกเลขแม่
ตายแล้ว แม่นแม่น
แล้วแม่เอาของดีแม่ก็ได้ตาพระเด้
เอาเลยแหม เพิ่นบอกขนเอาเลยหนูเพิ่นตัวจั่งใดอันใดตัวเอาเลย เก็บเอาเลย แม่ก็เก็บเอาเลย แต่ว่าเพิ่น แต่ว่าเพิ่นบอกให้เสียงผู้ชายนั่นบอกแม่
อื ม
สองสี่สี่สองแหม
บอกอืม
อือ แต่ว่าเลขบ่คือเขาเจ้าดอก ลองซื้อเบิ่งเด้อ ผู้ใดก็ได้ <laughs> ผู้ใดเห็นก็ลองซื้อเบิ่ง
เพิ่นบอกสามโตบ่แม่นบ่แม่
เพิ่นบอกสองตัวแต่ว่าแม่ว่าไปกิโลหนึ่งแม่เลยคิดว่ามันเป็นหนึ่งสองสี่
บ่ความเป็นจริงเพิ่นบอกสองโต
แม่น แม่นเพิ่นบอกสองตัวเพิ่นบอกสองสี่
อื
เพิ่นบอกสองสี่
ม
แต่ว่าไปอีกหนึ่งกิโลนั่นสิฮอดวัด เราก็เลยว่ามันต้องเป็นหนึ่ง หนึ่งสองสี่น่ะคันบ่ออกสองสี่ก็สี่สองนี่ล่ะแม่ว่า
อืมอืม
อือ
มันไปหลายนาทีแล้ว
ง่ายง่ายถูกง่ายง่ายได้หลายหลาย
แม่เพิ่นฝันดีครับ
<laughs> อือ
ปู่บุญมีเพิ่นตายแล้วรดน้ำมนต์ให้แม่เพิ่นแล้วให้ไปเอาของดีได้ตะพระแล้วก็ให้ผู้ชายมาบอกเลขแม่เพิ่นสองสี่หางเดียว
ตายแล้วงู อืม สองสี่จั่งว่า
เพิ่นให้เขียนกลับกันเป็นสี่สองแต่ว่าบอกว่าไปกิโลหนึ่งจะฮอดสวนเงาะเพิ่นก็เลยเอาหนึ่งเป็นหลักร้อย เอฟ ซี พิจารณาเด้อค่ะจะเอาตัวอื่นเป็นหลักร้อยก็ได้แต่ว่าแม่เพิ่นเพิ่นเอาหนึ่งเป็นหลักร้อย
หนึ่งว่ะเขาว่า
ความเป็นจริงปู่บุญมีนี่ให้ผู้ชายมาบอกเลขแม่แม่เพิ่นแค่หางเดียวสองสี่แม่นบ่แม่
สองสี่ จังจังเลยงวดนี้จั่งว่า
นนทิยาย่านมันเป็นคือหน้านะหน้าฝันว่าไปซื้อเลขสี่สี่หนูเลยบอกว่าสี่สี่มันต้องเป็นสองสี่อย่าเว้าหลายตัวอย่าเว้าหลายตัวเลขเล่าออกสองสี่
อา <laughs> อา
ออกสองสี่สองน่านหนูว่าเป็น <laughs> อันนี้พิจารณาได้ค่ะ
อืม อา
เอฟ ซี นะคะ มันก็จะมองได้หลายมุมสองสี่อาจจะเป็นสี่สี่ก็ได้นะคะผู้หนึ่งมาแทนอ้าวพี่น้องบอกเป็นตัวสองตัวหางเดียวคือสองสี่เพิ่นให้เขียนกลับนำสี่สองก็ซื้อบนล่างเด้อค่ะแต่ว่าหลักร้อยแม่เพิ่นจับใส่ให้เพิ่นบอกว่าไปอีกกิโลหนึ่งจะถึงสวนเงาะเพิ่นเลยเอาหนึ่งเป็นหลักร้อยนะคะ
เราเลยว่า สองสี่
เอฟ ซี พิจารณาแต่ว่านนทิยาว่าสองสี่ฟังดีๆตีได้อีกแบบหนึ่งมันจะเป็นสี่สี่นะคะแต่
<laughs> อา ฝันว่าไปขนข้าวแหม
บ่กัดฟันดีต่อสัน
ไปขนข้าว
เลขไอ้เจ้าโบนะ
แม่นแม่น
อ้า
สิบห้านั่นแหม
เขายังเขาเปลือก
ข้าวเปียกแหม
หลายบ่
หลายแหม ไปขนเอาแหม
เอามันบ่เข้าละติสนะบ่แม่นอันนี้เป็นบนอันนั้นเป็นล่างบ่
จักแหล้ว เอาให้เขาเจ้านำแหน่
เอา
เขาเจ้าสิว่าให้เรา
หนึ่งหามันบ่แม่น
แม่นหนึ่งห้าที่เรา โตบอก
ที่ว่าไอ้อัน
แม่น
เลขอันเจ้าโบคาบเลขอะนะอันนี้เลขม้าเนาะ
แม่นแม่นโตบอกอะ <laughs> เลขหมา อา
เอาจังสิเข้าใจง่ายเนาะเพิ่นสิว่าเอาหนึ่งห้ามาจากไหน
แม่นแม่น เออ
อันนี้เลข
เจ้าโบ้นั่น
เลขเจ้าโบ เจ้าโบ้นี่มาคาบเนาะ
ตัวว่าอั่นเฮาบอกให้ว่าเอาไปเสี่ยงเบิ่งแหน่เฮาเลยไปเสี่ยงอะน่ะ
อ่า
เสี่ยงน่ะฝันว่าไปขนข้าวข้าวเปียกนี่หลายหลายเป็นถุงเป็นถุงอยู่ขนเอาซะว่าซั่นแม่นนทิยา
อื ม เอาคือฝันดีอะ
ฝันดีบ่จั่งซั้น
คือเสียงเลขหางเดียวเลยแม่นบ่
แม่นแม่นเสี่ยงเลขสิบห้าตัวเดียวมื้อนั้น
ก่อน ก่อนก่อนสิเอาสองสี่มา
แม่นแม่นก่อนสิแม่น
อ๋อ
ที่มื้อตัวมาบ่ได้เลขนั่นน่ะ
เอาพี่น้องเว้าใหม่
เว้าใหม่ <laughs>
<laughs> แม่เพิ่นสรุป
อา
เพิ่นก่อนจะมาฝันได้เลขสองสี่น่ะเพิ่นเอาเลขเจ้าโบ้หมาเพิ่นนี่ล่ะคาบเลขให้มื้อนั้นนนทิยาตั้งกล้องลงคลิปไปเมื่อวานนี้เอาไปเสี่ยงหนึ่งหาหางเดียวฝันว่าได้ขนเขา
อืม ขนข้าว
ขนไปใส่เขา
ขนข้าวออกมาบ้านแหมข้าวมันหลายแหมเป็นถุงเป็นถุงข้าวเปียกแหมเต็มอยู่เลยว่าขนมาบ้าน ไปคือจั่ง
อ้าวเพิ่นสิมาถามหาเลขบ้านอีกติแม่บัดนี้
บ่คันมาฮอดบ้านเด้ว่าไปขนเอาแลลุงว่าจั่งซี้
ขนเอาแต่ว่าบ่ทันมาฮอดบ้าน
แม่นแม่นแม่น
มันก็มีแต่หนึ่งหาหางเดียวพี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเด้อค่ะ
อืม
เลขที่แม่เพิ่นฝันว่ามีคนมาบอกสองสี่น่ะ อาจจะเป็นบนเลขเจ้าโบอาจจะเป็นล่างนะคะ
<laughs>
เพิ่นเอาไปเสี่ยงคือหนึ่งหาหางเดียวฝันว่าได้ขนเขาได้หลายคักบ่
แม่นหลายเดะ
อืม
ข้าวข้าวเปียกนั่นหลายเดะ
นะคะ ผู้ใดเบิ่งคลิปบ่จบบ่ได้หนึ่งหานำเด้อเดี๋ยวเนาะแต่ว่าเขาเจ้าก็สิซื้ออยู่
<laughs> แม่น เฮาว่าสิ เฮาว่าสิเว้าให้ฟังนั่นน่ะ
มี เอฟ ซี ว่าคอมเมนต์อยู่ว่าลุ้นนะว่าเจ้าโบจับได้หนึ่งแล้วอย่าบอกนะว่าตัวที่สองเป็นห้าเป็นห้าจริงๆตรงเลขที่คิดไว้เลยว่าสั่นนะคะ
อา เออ เออ นั่นล่ะก็เลยไปเสี่ยง
เพิ่นเอาเลขหนึ่งหาไปเสี่ยงเพิ่นฝันว่าได้ขนเขานะคะเขาเปลือก
ขนข้าว ข้าวเปียก
หลายสอบมันบ่แม่
หลายเดะ
บ่ทันได้ขนมาบ้านเฮาก็เลยบ่เว้าเรื่องเลขบ้านเนาะ
แม่น แม่น
ขนใส่รถคันใดบ่มีบ่รู้
บ่บ่มีมีแต่อั่นลุงว่าขนเอาแต่แม่ข้าวสูสูสิมาไว้หยังสิคนสิลักเอาหั้นนะ
อืมคันแม่นหนูฝันนี่เข้าเด้นี่
เข้าเลยแม่นบ่
หนูเคยเสี่ยงเลขฝันว่าไปเกี่ยวเขาเลขเขา
อา
แล้วก็เสี่ยงตอนนั้นเสี่ยงเลขสองคู่แล้วก็ฝันว่าได้หนึ่งเขาแล้วก็เอาเขาข้าวเหนียวน่ะมาเทเทเอาใส่กล่องอ่ะเข้าเต็มเต็มเลยแม่แม่เพื่อนบ่เคยฝันแบบนี้แมันบ่
เข้าเลยแม่นบ่ บ่บ่
อ้าวให้ เอฟ ซี พิจารณาให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของแม่เพิ่นเอาน้อยๆสองคู่เด้อพี่น้องนะคะ
<laughs> เอาน้อยๆส่ำนั้นล่ะ
ฝันดีฝันดีโบ
อืม
เพิ่นหันหลังให้ให้เอฟ
โอ้เลาบ่ค่อยสำบาย
ซี โชคดีนำเด้อขอบคุณแม่เพิ่นนะคะ
<laughs>
ขอให้
จ้าจ้า
เอฟซี พิจารณานะคะ เป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณหลายๆที่
มันมีสองตัวเท่านั้นล่ะ
ให้ความไว้วางใจกับทางช่องนะคะ ที่ฝากเงินมาให้แม่เพิ่นทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอน ผู้ใดจะฝากให้รอบสองรอบสามก็นำส่งให้นะคะ
จ้า จ้า
ให้โชคดีกับแนวทางของแม่เพิ่นนะคะ
จ้า จ้าจ้าโชคดีหมดทุกผู้ทุกคนเด้ออา